โอเค ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมทอร์นาโดนั่นเองนะครับ วันนี้เกมของ Minecraft นั่นเอง นี่เรามาสร้างบ้าน Emerald ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะ ก็ทิ้งของไปเพื่อไปสร้างไอ้พวกนี้นะ ไอ้คนกากวีคนเทพเนี่ย พี่ถามว่าคนกากวีคนเทพจะมาอีกไหมมาอีกแน่นอนครับ โอ้ยก่อนที่จะไปดูคลิป Minecraft อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆกันด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย นี่ แล้วก็อย่าลืมที่จะไปดู stream ผม วันนี้มี stream นะ วันนี้ผมกะจะ stream นะแต่ถ้าไม่ได้ stream ก็แปลว่าผมขี้เกียจ <laughs> คลิปมาเริ่มสร้างกันต่อได้เลย ต่อจาก part ที่แล้วเลย นี่ต่อไปต่อไปจึบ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 ปึ๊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 บบอกเลยว่าเทพสัตว์ปึ๊บปึ๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ไม่รู้นะว่าคิดอะไรอยู่นะ ก็ทำแบบนี้แหละ สมองมันคิดไปแล้วนี่ อู้บ้านหินมันเริ่มละลายแล้วไงก็ใครที่ดูสไลด์ Spark อยู่ก็ขอได้แสดงความเสียใจกับคนที่ดูช่องสไลด์ Spark กันด้วยนะครับ ก็เขาก็ได้ทำการหยุดลงคลิปตลอดกาลแล้วนะ ก็สักวันเขาอาจจะกลับมาที่วันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาตอนที่หน้าที่การงานบ้านเขาสงบลงแล้วก็ได้ ผมก็ยังหวังอยู่นะครับ ว่าวันหนึ่งพี่สไลด์สเปิร์มก็จะกลับมาทำคลิปให้พวกเราดูในสักปีหนึ่งที่ไม่ใช่ไม่น่าใช่2565แน่นอน น่าจะเป็น68 69นี่แหละก็น่าจะไปหลายปีแล้วนะป่านนั้นพวกเราคงโตกันหมดแล้ว แล้วผมก็ทำ YouTube ด้วย ก็ผมได้แรงบันดาลใจทำ YouTube มาจากพี่ไซโคน Minecraft รู้จักมาจากพี่สไลด์สเปิร์มหรือว่าสไลด์ Spark นั่นแหละถ้าถอดขยายแบบถอด resource pack เล่นก็จะลองถอดได้ดูก็ได้ นี่ถอด resource pack ในเวอร์ชันเก่าออก ผมเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ เก่ามากๆด้วยเนี่ยถอดออกมาก็จะเป็นรูปแบบเนี้ยใครชอบ Emerald ใน resource pack ผมก็เลือกเอาใจให้ผมใส่ resource pack เล่นหรือว่าไม่ให้ใส่ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าให้ใส่ resource pack หรือว่าไม่ให้ใส่ ถ้าไม่ให้ใส่ผมก็ไม่ใส่ไง แต่ถ้าจะใส่ผมก็ให้ใส่ผมก็ใส่ Genius ในอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนสไตล์การสร้างบ้านเป็นของพี่สไลด์ Spark ก็ได้นะเพราะผม นับถือในตัวพี่เขามากเลยนะก็พี่เขาเป็นคนทำให้ผมรู้จัก Minecraft เนี่ยนะ นับถือว่าพี่แซมไซโคนี่แกสไลด์ Spark คนที่ทำให้ผมรู้จัก Minecraft ติดตามมาได้ครบ1 ปี แต่พี่เขา ก็ได้จากผมไปก่อน ผมมาเจอพี่เขาได้ยังไง ช่วงนี้อาจจะเปิด Q&A ก็ได้นะสักวันหนึ่งอ่ะผมจะเปิด Q&A ถามกันมาเยอะๆล่ะถ้าเปิดอ่ะ ผมบอกว่าโจทย์เป็นบ้าน Emerald แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้วัสดุอื่นๆใช่ไหม ไม่ผิดกฎ <laughs> เราเล่น Emerald มันก็ต้อง Emerald สิวะ เพราะว่าจะทำบ้านในคนกากวีคนเทพสร้างแข่งสร้างบ้าน Emerald ก็ได้นะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ใครอยากให้ทำกด1ใครไม่อยากให้ทำกด2ถ้าคลิปนี้ไลค์เยอะนูโปรแฮกเกอร์พรุ่งนี้จะมาแน่นอน ถ้าคลิปนี้ไลค์เยอะนะ พรุ่งนี้คนกาก vs คนเทพก็จะมา แต่ถ้าไลค์น้อย คนกาก คนเทพ แฮกเกอร์พระเจ้าก็จะไม่มา เป็นแบบตีมเอาชีวิตรอดจากพวก monster ด้วยนะ ผมก็ได้สืบทอดมาต่อจากพี่สไลด์ Spark เลยนะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็สืบทอดมาเลยนะ เดี๋ยวสักวันผมจะไปสืบทอดคอมเขามาด้วยทุย ล้อเล่นใครจะไปกล้าสืบทอดคอมคนอื่นแล้ว ระดับพี่สไลด์ Spark เนี่ย ไม่ยกคอมให้อยู่แล้ว ถ้าเขายกให้ผมผมจะตอบคอมเมนต์แทนทุกคนนะ ช่องสไลด์ถ้าพี่เขายกช่องให้ผมผมก็อาจจะสามารถ ลงคลิป แทนพี่เขาก็ได้นะ สกินมนุษย์โปรแฮกเกอร์ผมก็ไม่ได้กรากด้วยนะ ก็อาจจะมีสักวันหนึ่ง ช่องพี่เขาก็เป็นช่องที่แบบ1 ล้าน sub เลยนี่ เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูหนูมานี่หน่อยดิ อะไรครับลุง รู้จักสไลด์ Spark เปล่ารู้จักครับ คิดถึงพี่เขาไหมหรอคิดถึงพี่ไงสไลด์ Spark ว้าว พี่เองเหรอ ต่อไปคลิปอะไรแข่งสร้างบ้านกดเทพครับ ไอ้บ้านจะลบบ้านพวกนั้นจริงไหมไม่ลบครับไม่มี WorldEdit อันนี้ไม่ได้โกหกเกินจริงเลยนะไม่มี WorldEdit จริงๆ ต้องทำทางเดินต้องทำทางเดิน เรามีไมค์ดีๆก่อนเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังแบบมีพี่เหมือนพี่สไลด์เลย นี่ นี่ ถึงเดือนที่สองสุดสวยแล้วก็เท่ขอไปนอนแป๊บหนึ่งไม่ชอบตอนมืด เดี๋ยวผมอาจจะไปหาค้นหา skin พี่สไลด์ Spark มาใส่ก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู แต่ว่าไปหา skin คนดังมาจากไหน ก็ไปหาตาม YouTube นี่แหละไปหาตามที่เขาแจกมาแล้วผมโหลดได้นะ เอามาเลย ราคาก็ต้องเป็น Emerald ใช่ไหม นี่เป็น Emerald เป็น Emerald เป็น Emerald ก็ต้องเป็น Emerald ให้สุดสิวะ ฝีมือสร้างบ้านของผมอาจจะเทพกว่าพี่เขานิดนึงนะ ก็ได้ที่ผมไม่สามารถสืบทอดฝีมือการสร้างบ้านจากพี่เขาไม่ได้ ก็ด้วยนะผมก็ creeper คลิกเป็นอยู่แล้วด้วย ไม่รู้นะแบบนี้มันเรียกว่า creeper หรือเปล่านะแต่ผมชอบเรียกว่า creeper คลิกสำหรับผมนะ ก็พี่แชมป์นะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมนับถือเลยนะ ผมได้ไอเดียซีรีส์ต่างๆมาจากพี่แชมป์พี่แซมไซโคนอะไรต่างๆเนี่ยแหละ ก็ได้ไอเดียมาจากยูทูบเบอร์หลายๆคนที่ผมรู้จักแล้วก็ติดตามเอาไว้นะ ก็ได้ทำตามยูทูบเบอร์พวกนั้นจนแทบจะหมดแล้วนะ ก็ไอเดียสร้างบ้าน Emerald ก็มาจากไซโคเนี่ยแหละซีรีส์ต่างๆก็แชมป์ เคียร์คี Channel นี่แหละนะก็ ส่วนซีรีส์คนกากคนเทพก็ได้มาจากพี่สไลด์ Spark นั่นเองนะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ วันนี้ก็อาจจะพูดเรื่องพี่สไลด์ Spark นิดนึงนะเพราะว่าผมก็เพิ่งไปอ่านไอ้นั่นมาอีกรอบนึง อ่านทีไรผมรู้สึกเศร้าทุกทีเลยแล้วก็ไปอ่านที่พี่เขาตอบคอมเมนต์น้องๆ พี่ทุกคนที่ติดตามช่องเขาด้วยแบบอยู่ด้วยกันกับอยู่พี่เขาทำช่องมาต้อง5 ปี จะมาลดถอยขนาดนี้ไม่ได้ ผมทำมา 2-3 เดือนแล้วผมจะไม่ยอมปิดช่องของผมแน่ๆยกเว้นเผื่อจะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วช่องก็ไม่หายนะ อันนั้น ผมเสียดายมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกคนยังมีผมอยู่นะ จริงไหมล่ะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย มองท้องฟ้า บ้านพระเจ้าในซีรีส์ผมอาจจะแปลกหน่อยเพราะบ้านพระเจ้ามันจะลอยฟ้านะ อะ พี่เขาพูดถูกหลังคาทรงบันไดมันสวยจริงๆ ใช่พี่เขาพูดถูกเลยนะ ผมก็ทำบ่อยเราทำอยู่ตลอดเลยนะ แต่ไม่ค่อยได้เอาบล็อกมาทำเป็น คาเลยลองดู ปรากฏว่า มันก็ใช้ได้นะ ไม่ มันไม่ได้ใช้ได้ดิ มันใช้ได้เลยแหละ มันใช้ได้เลยนะ ความเป็นจริงนะ ก็ดูนะ นี่จะคิดของจริง นี่วางบล็อกด้วยความรวดเร็ว นี่วางบล็อกด้วยความรวดเร็วรวดเร็วมากๆเลย ก็ ขอโทษนะครับทุกคนที่ไม่สามารถทำอะไรให้ทุกคนมีความสุขได้มาก ก็อาจจะคลิปผมอาจไม่ได้สนุกเท่าพี่สไลด์สเปิร์มเขาก็ได้นะ แต่ก็ทักไซโคนทักเคอาเคนั่นแหละ คลิปผมก็เป็นคลิปชาวบ้านธรรมดานะ ก็เป็นคลิปตัวเองนะ ก็ไม่น่าจะได้สนุกมากแต่ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครบ13 คนนั่นเองนะ ก็ขอบคุณมากๆนะที่อุตส่าห์ นั่งติดตามชม คลิปที่ผมสร้างขึ้นมา ด้วยความต้องการของตัวเองก็ ถ้าผมเปลี่ยนช่องแล้วหวังว่าทุกคนน่าจะตามมาดูช่องผมได้นะ ถ้าผมปิดช่องทุกคนก็น่าจะเสียดายมากๆเลยนะ ก็ผมก็จะไม่ปิดช่องเร็วๆนี้หรอกผมจะอยู่กับทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้างานผมยุ่งเกินไปผมก็จะ ลาไปสักพักใหญ่ๆนะ ก็จะปิดช่องชั่วคราวนะ ก็จะไม่ลงคลิปเป็นเวลา 3-4 ปีก็ได้นะ ก็ใครจะรู้ พี่สไลด์สเปิร์มอาจจะเป็นงี้ก็ได้นะ ก็จะพูดถึง คอนเทนต์ในวันนี้ก็น่าจะเป็นสไลด์สเปิร์มการพูดสไลด์ Spark ไปซะส่วนใหญ่นะ พี่สไลด์เขาก็เป็นคนที่ผมชอบมากนะ ถ้าช่องพี่เขาไม่กำเนิดขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้มาทำ YouTube แบบนี้เปล่า ไม่น่าจะได้ทำ YouTube ไม่น่าจะได้มีเพื่อน ไม่รู้จัก Minecraft แล้วก็ไม่รู้จักนักแคสเกม Minecraft ด้วยเพราะแรกๆอ่ะ ตอนที่ผมยังไม่รู้จักพี่สไลด์อ่ะ ผมจะดูแต่พวกการ์ตูนใน YouTube ไปเรื่อยนะ ก็ไปเรื่อยเปื่อยนะ ผมอาจจะมีเพื่อน แต่ไม่รู้จักเกมที่มันสนุก ผมก็อาจจะไม่มีความสุข แต่เกมนี้คือเกมที่ผม รู้สึกว่ามันคือสวรรค์ที่แท้จริง เกม Minecraft นี่แหละ คือสวรรค์สำหรับผมแหละ พี่สไลด์นะ ก็ผมก็พูดเรื่องเศร้าๆไปมากแล้วนะ ก็ กลับมาโอเคสำหรับใครที่แบบชอบช่องนี้ก็กดไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ ช่องนี้นะ ชอบให้คุณติดตามด้วยเสมอแหละ ก็ อย่าลืมมาติดตามนะ ต่อให้มันขึ้นไปจนที่จุดสูงสุดได้เลยนะ อีกแค่นิดเดียวก็จะถึงจุดสูงสุดแล้ว แม่งหลังคาทรงบันไดฉบับพี่สไลด์ Spark เนี่ย มันสูงจริงๆนะ นี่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 วางต่อขึ้นมา วางต่อขึ้นมา วางต่อ จึบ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 ให้ใส่ resource pack หรือไม่ให้ใส่ คอมเมนต์มานะ และเสร็จสำหรับบ้านพี่สำหรับบ้าน Emerald หลังใหญ่ที่เราสร้างกันในวันนี้ก็ เสร็จแล้วนะ ก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆจนเสร็จได้นะ ก็ 12 นาทีเอง มันก็ไม่ค่อยนานอย่างที่คิดนะ โอเค วันนี้มา stream นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย